นี่คือผนังปูนที่หมดสภาพนะครับ ดูนะครับ เป็นปุ่นหมดแล้วครับ แบบนี้ทาสียังไงก็เสียหายอีกครับนี่ทาไปยังไงก็ต้องซ่อมใหม่ครับนี่ เห็นไหมครับนี่หมดสภาพไปเลยครับ ทายังไงก็ไม่ติด วิธีซ่อมนะครับ งานนี้เราจะใช้เกียงแซะออกก่อนบริเวณที่เราต้องการซ่อม นะครับ พยายามแซะฝุ่นออกให้มากที่สุดนะครับ วิธีใช้ก็ง่ายๆนะครับ น้ำยามีสองตัว ผสมสองต่อหนึ่งเทให้เข้ากันครับ ใช้เวลาคนให้เข้ากันประมาณหนึ่งนาทีนะครับ ส่วนนี้สำคัญมาก ถ้าคนไม่เข้ากันมันจะไม่แห้งนะครับ จะเกิดปัญหาใหญ่มาก คนให้เข้ากันให้ดีครับ นี่นะครับ พื้นผิวหลังจบงานครับ จะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม ไม่มีฝุ่นอีกแล้ว นะครับ แต่ตอนทาก็อย่าทาบางเกินไปนะครับ ควรให้มีความหนาตามสมควรครับ พอเสร็จงานปุ๊บเราจะทาสีอะคริลิกทั่วไปก็ได้ หรือจะทาสีกันน้ำของเราก็ได้ ตัวนี้จะเป็นกันชื้นในตัวเลยนะครับ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งเป็นห้องน้ำตรงนี้คือจะป้องกันความชื้นออกมาฝั่งนี้ได้ แต่ถ้าอีกฝั่งหนึ่งเป็น ห้องน้ำนะครับ ที่จะมีความชื้นมาตลอด อย่าใช้สีธรรมดานะครับ เราแนะนำให้ใช้สีกันน้ำของเราทาทับอีกทีจะดีกว่า จะได้ทนยาวกันไปเลย และลูกค้าบางท่านอาจเกิดปัญหานะครับ ถ้าทาแล้วไม่แห้งอย่างนี้เนี่ยคือผิดแน่นอน ถ้าไม่อยากให้เกิดปัญหานะครับ ให้กวนส่วนผสมให้เข้ากันให้ดี อัตราส่วนคือจริงๆง่ายๆเลย A สองส่วน B หนึ่งส่วน ก็อาจจะเป็น A สองแก้ว B หนึ่งแก้ว เทรวมกัน แล้วก็อย่าผสมทีละเยอะนะครับ ถ้าผสมทีละเยอะเราจะกวนเข้ากันได้ไม่ดีพอครับ แล้วก็จะทาไม่แห้ง ให้แบ่งผสมทีละน้อยครับ ถ้าไม่พอเราก็ค่อยผสมใหม่เรื่อยๆเอาจะดีกว่าครับ